แปลว่าแม่ชีนะคะ The temple in สมุทรสาคร were spotted ได้มีคนไปเห็นค่ะ on a beach trip ไปเที่ยวชายหาดกัน wearing wigs อุตะใส่วิกด้วย and singing karaoke แล้วก็ร้องเพลงคาราโอเกะกันสนุกสนานกันทีเดียวเลยนะคะ และแม่ชีก็ออกมาอ้างค่ะว่าอะไร The nuns claimed they received permission from the National Office of Buddhism แล้วก็บอกว่ามีคนอนุญาตให้ดิฉันมาเที่ยวเล่นกันนะจ๊ะ องค์กรศาสนาอนุญาตแล้วค่ะ and paid for the trip with their personal money ตังที่เอามาเที่ยวนี่ก็ตังส่วนตัวของพวกอีฉันกันทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ ไม่ได้เบียดเบียนใคร But this incident has sparked public debate แต่สาธารณะอย่างเราก็ยังไม่หยุดถกเถียงกัน ในเรื่องของอะไรคะ With many questioning their behavior and the use of temple donations คำว่า donation แปลว่าเงินบริจาคนั่นเองค่ะ ก็เลยเริ่มตั้งคำถามในเรื่องของพฤติกรรมและการใช้จ่ายของเงินที่คนตาดำๆเอาไปบริจาควัด จริงอ่ะมันไม่ใช่เรื่องของการไปเที่ยวอย่างเดียวนะ The controversy is not just about the trip อ่ะแล้วมันเรื่องอะไรล่ะ It's about the temple's financial practices เรื่องของการจัดการเงินตราของวัด including over 100 million baht raised from donations กับเงินจำนวนมากกว่า 100 ล้านเลยนะจ๊ะที่เอามาจากการบริจาคนี่จ้ะ อุ้ยเงินเยอะขนาดนี้ People are asking whether the temple is transparent คนเนี่ยตั้งคำถามเรื่อง transparent ที่ไม่ได้เกี่ยวกับพ่อแม่นะคะ transparent แปลว่าความโปร่งใส People are asking whether the temple is transparent ในเรื่องอะไร in handling donations ในเรื่องของการจัดการเงินบริจาค and whether the nuns' actions are consistent with their vows of celibacy and modesty เรื่องของพฤติกรรมการครองศีลครองตนในฐานะแม่ชี มีศีลกี่ข้อนี่คุณส้มต้องไปนั่งไล่ดูอีกทีนะคะ 7 หรือ 10 While the nuns say they follow proper procedures แต่คุณแม่ชีนะคะก็บอกว่าพวกดิฉันก็ทำตามกฎนะ This situation raises bigger questions about the balance between religious duties and personal well-being in today's world ก็ทำให้เกิดคำถามเรื่องของความสมดุลกันระหว่างหน้าที่ทางศาสนา แล้วก็ชีวิตส่วนตัวนะจ๊ะ แม่ชีก็มีหัวใจแม่ชีก็อยากจะไปออกลันล้าหรรษากันบ้าง What do you think? แล้วพวกเราคิดว่ายังไงคะ Should there be more accountability or is this just a need for a little break? คิดว่าแม่ชีต้องออกมารับผิดชอบการกระทำนี้ หรือแม่ชีอ่ะก็เป็นคนมีหัวใจก็อยากจะไปพักผ่อนหย่อนใจกันบ้าง Let me know in the comment ไหนลองเม้นบอกคุณส้มสิคะ ขอเป็นภาษาอังกฤษนะคะ